สวัสดีครับพี่น้องผมร่อนมิตซูอีสานนะครับจากช่อง YouTube แล้วก็ Facebook มิตซูอีสานนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมอยู่นะครับวันนี้จะพามาเบิ่งนะครับพี่น้อง ไททัน4ประตู GLS นะครับเกียร์ธรรมดา 819,000 บาทนะครับว่าเขาแต่งยังไงว่าเขาแต่งเขาแถมยังให้ลูกค้าแน่นะครับพี่น้องลูกค้าเลือกมาเองนะครับสีดำมักดำโหดดำล้วนนะครับ มื้อนี้จัดให้เต็มๆเลยครับมาเบิ่งนั่งหน้ากัน ด้านหน้าก็จะมี สเกิร์ตหน้าหูหลอกสีแดงนะครับไฟแบบนี้ขึ้นนะครับ ขอบคิ้วโครเมียมกระจังหนาดำตัวหนังสือไททันสปอร์ตนะครับด้านหน้านะครับข้างๆก็จะมีล้อแม็กไอ้ล้อไอ้คิ้วล้อดำด้าน ล้อแม็กดำด้านนะครับ LENSO แท้นะพี่น้องใส่ยางดิตโตน265 50 LENSO แท้เลยพี่น้องนะครับอันนี้แถมนะพี่น้อง LENSO นี่ครับ LENSO ขอบ20นะครับขอบ20ด้วยพี่น้อง นะครับขอบดุมจุบน็อตขอบเบรกสีแดงนะครับมันจะตัดกันโอ้สวยงามขอบ20นะพี่น้องนะครับอันนี้ขอบ20ที่แถมให้ แล้วก็จะมีขอบกระจกขอบมือเปิดนะครับเป็นสีบันไดขางนะครับเบาล่องมือโอ้ เบื้องหลัง นี่ครับไซโลบาเล็กอีกต่างหากเลยน้องลูกค้าเลือกมาเองนะครับ ไซโลบาเล็กแข็งแรงครับ โลบาเล็กเอาแลนเดอร์นะครับพี่น้อง เอาไป มาเบิ่งท้ายจังหน่อย ท้ายก็จะมีขอบไฟท้าย กันชนท้ายดำนะครับมาทางนี้ กันชนท้ายดำเห็ดสีนะครับขอบมือเปิดท้ายนะพี่น้องนะครับ นี่ มาเบิ่งออปชั่นมันเป็นยังไงนะครับสำหรับตัว GLS 4 ประตูนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับพี่น้องง่ายๆตัวเริ่มต้นนะครับ เบาะผ้าให้เกรดแบบนี้ครับ สำหรับแถวหลังก็จะมีหม่องชาร์จแบตให้ที่ นะครับตรงกลางมีหม่องชาร์จแบตให้นะครับเป็นเบาะผางสินะพี่น้องนะครับ ด้านหน้าจะประมาณนี้พี่น้อง ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ครับกุญแจ รีโมท2ดอกแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัย สีก้านเนื้อกันนะครับ มีควบคุมวิทยุรับสายว่างสายบนพวงมาลัยนะครับหน้าจอบลูทูธ USB HDMI ได้หมดเลยครับ แอร์ออโต้เกียร์6 สปีดนะครับเครื่องยนต์ 2,481 แรงมาครับพี่น้อง ครับผม นี่แหละครับสำหรับออปชั่นตัว 801,000ก็จะมีประมาณนี้แล้วพี่น้องแต่ว่าของแต่งนี่เขาแต่งได้ทุกรุ่นไม่ว่าเป็นแคปไม่ว่าเป็น4ประตูแต่งได้ทุกรุ่นนะครับ นะฮะ อันนี้อยากพาพี่น้องเบิ้งก็คือเป็น ล้อแม็กขอบ20 LENSO แท้พี่น้องแถม นะครับทั้งเบิร์ดนี่คือแถมนะครับ ผู้ใดมักรุ่นใดก็สอบถามเขามาได้ครับเป็นแน่พี่น้อง ที่เด็ดเลยครับแม็กLENSO ขอบ20นะครับ ขอบ20นะครับพี่น้องนะครับ ก็ไม่ได้มีอย่างหลายครับเพราะว่ารุ่นรถออปชั่นรถมันก็จีเดิมๆคือเก่านะครับพี่น้องก็สิพาเบิ่งของแต่งแต่ละรุ่นแต่ละคันว่ามันเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับผู้ใดที่มีรถอยู่แล้ว หรือ บ่ท่านมีรถก็สอบถามกันมาได้อยากได้แต่งเอาไว้พร้อมอยากได้แบบใดอยากได้สักชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ได้เด้อพี่น้องนะครับสอบถามเข้ามากันนะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมอยู่นะครับขอบคุณเลยล่ะครับพี่น้องสวัสดีครับ